พี่น้อง ข่อยก็เลยสิบ่เสร็จ เบิ่ง เฮ็ดหัวมุกกกอีกแล้ว แม่เพิ่นไปตลาด <laughs> โอ้ย อองตวนลูก เอ้ยเนาะ มา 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 น้าก็เลยสิเฮ็ดงานบ่เสร็จ เอา แล้วหนูจะเอาหัวมาตรงนี้ทำไมอ่ะลูก ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวน้าเปิด ตวน แฮะ นั่น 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 เริ่มละ เริ่มเอาแต่ใจละ เอ้ย เดี๋ยวน้าเปี๊ยะเลย น้าบอกว่าให้ใจเย็นๆ เออ เปิดแล้วนี่ไง อ่ะ ลุกขึ้นมา เก่งจังเลย เอา มา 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 เออ จะร้องทำไมอ่ะลูก สรุปเฮ็ดงานบ่เสร็จพี่น้อง <laughs> เปิดโน้ตบุ๊กไว้ โอ้ย เฮ้ย พุ้น เบิ่งหน้าเพิ่น มีแต่บาด มีแต่แผล